คืนวันเพ็ญเดือนง่ายจ้าพวกเขาพากันมาจับปูเล่น เกล้าคลื่นลมโชยพัดเย็นกระเซ็นเป็นฟองกระจาย ดูปูลมอยู่ทะเลปูทะเลตัวมันกล้ามใหญ่อย่าได้ปูนาไปนาที่เลี้ยงควายอยู่ฝั่งทะเลใครคือปูมาลาย จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลเอ้าจับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเล รักคิดไปช้างพลายปูเราสู้คิดดูใช่ของง่าย แม้นไม่จับให้ถึงกายจนตายจะไม่ยอมกลับเข้ามา ปูมันไววิ่งแสนเร็วรักยังเร็วไวไฟยิ่งกว่าจับปูนั้นเราบางทียังเสียท่าจะปรารถนาคงไม่สมหมายมัน จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลเอ้าจับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเล
เดี๋ยวเดี๋ยวมา คืนวันเพ็ญเดือนงายจ้าพวกเขาพากันมาจับปูเล่น เช้าคือลมโชยพัดเย็นกระเซ็นเป็นฟองกระจาย ดูปูลงอยู่ทะเลปูทะเลตัวมันกลางใหญ่อย่าได้ปูนาไปนาที่เลี้ยงควายที่ฝั่งทะเลกันปูมาลาย ปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลเอาจับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเล รักที่ว่ายทางชายปูเราสู้คิดอยู่
ถามเขาเลยว่า ใช้ใช้ไฟมานานเท่าไหร่มานานเท่าไหร่ ว่ายก ยก
สัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรมา อัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาทานุปาทานิยาธรร Atanit จาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติ เตสังอุปสมโม สุโข Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho.
นิมนต์พระคุณเจ้าทั้งสี่รูปนั่งนะ โยมที่โมสามจบหนึ่งสองสาม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวว่าตามนะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับ
จงรับ
มาตกทานนี้
มาตกทานนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่ออุทิศบุญกุศล
เพื่ออุทิศบุญกุศล
ไปให้แก่
ไปให้แก่
คุณดารารัตน์
คุณดารารัตน์
เกิดเกียรติสุข
เกิดเกียรติสุข
เกียรติเกิดสุข
เกียรติเกิดสุข
เฮล ผู้ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ล่วงลับไปแล้ว
ขอให้คุณดารารัตน์
ขอให้คุณดารารัตน์
ได้รับรู้
ได้รับรู้
และอนุโมทนา
และอนุโมทนา
ในบุญกุศล
ในบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้อุทิศให้แล้วนี้
ได้อุทิศให้แล้วนี้
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ในสัมปรายภพ
ในสัมปรายภพ
ตลอดกาลนานเทอ
ตลอดกาลนานเทอญ
ญ สาธุ คนหนึ่งหันมาถวายอาตมาด้านนี้สี่คนก็ถวายด้านโน้นไปนะ โอเคด้านโน้นด้านโน้น อ่ะทีนี้ไปเตรียมกรวดน้ำนะอ่ะ ไปนั่งที่แล้วก็กรวดน้ำอาจารย์นิมนต์ ต้องยืนไว้อะไรนะ จะได้เห็นว่า
โยมนะหนังสือคนไหนต้องการหนังสือที่อยู่ข้างนอกนะ
ขยำปูนา จับปูมาฟ้าปูทะเล จับปูดำขยำปูนา จับปูมาฟ้าปูทะเล ดูคนลงอยู่ทะเลปูทะเลตัวมันกล้ามใหญ่จะดันนาไปนาที่เลี้ยงควายเราทะเลกัน จับปูดำขยำปูนา จับปูมาฟ้าปูทะเล จับปูดำขยำปูนาจับปูมาฟ้าปูทะเล
ของง่าย แต่ไม่จับไม่ถึงกันจนตายจะไม่ยอมเข้ามา ไป ใจเร็ว จับปูเราก็มียัง จับปัญหาก็ไม่สมบัติ อ้าวจับปูดำมาจับปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล จับปูดำมาขยับปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล ยังพอจับได้ใช่ไหมคะ
จับเอาไหวหรอ
ฉันดูมาจากอะไร